สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Tiberium Wars กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณอะไรเนี่ย D Apollo ดับเบิลยู ซี จี ศูนย์ เจ็ด นะฮะ เล่นเป็น scrin สีแดงอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ gdi สีเขียวนะครับ ชื่อ September เอ็น เอส พี นี่น่าจะเป็นชื่อ clan นะฮะ อ่ะ เป็น gdi สีเขียวนั่นแหละครับ อ่า สีโทนสีเดียวกันกับตัวแร่ Tiberium เลยนะฮะ <laughs> อ่ะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Arena เช่นเดิมนะฮะ อ่า ช่วงนี้ก็จะเจอ map นี้หน่อย เอ้ย เจอ map ทุย เจอ map นี้บ่อยหน่อยนะ ขออภัยนะฮะ ลิ้นพันกัน <laughs> ช่วงนี้ก็เจอแบบนี้บ่อยหน่อยนะฮะ อ่า ตาม ตามคิวการ cast replay นะฮะ <laughs> อ่ะ ฝั่งสีแดงนะครับ มาปล่อย Outpost ณ จุดนี้นะ ซึ่งฝั่งสีน้ำเงินก็เช่นกัน ไม่ใช่น้ำเงินสีเขียวสิ เออ นะฮะ อ่ะ ตรงนี้มี Rifleman Squad นะฮะ เข้ามายิงอะไรยิง Buster โอ้โห Buster เข้าประชิดได้นะฮะ เรียบร้อยครับ แตกยกฝูงนะฮะ จังหวะนี้ ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงเอา Buster ยัดเข้าบังเกอร์นะฮะ อืม แล้วอย่างไร โอเค ตอนนี้ Outpost เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งสีเขียวสามารถวางโรงเก็บแร่ณจุดนี้ได้นะครับ ซึ่งจังหวะนี้ว่ายังไงครับ Buster ก็ยังคงเข้ามาอีกนะฮะ ฝั่งสีเขียวพยายามเอาทหารวิ่งไล่ยิงนะฮะ ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค จังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดง อื้อหือ ก็คงจะวิ่งอ้อม อ้อม อ้อมวนไปวนมานะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยเขาเล่นเป็น gdi นะฮะ ซึ่งรถเก็บแร่ของ gdi มันมีปืนกลไว้ป้องกันตัวเองนะ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ โรงเก็บแร่อีกหนึ่งโรงออกมาแล้วนะฮะ ยิงปืนกลเข้าไปเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ อ่า ในจังหวะนี้ฝั่งสีแดงก็สร้างรถถัง Seeker ออกมาแล้วนะฮะ แสดงว่า Warp Sphere อ๋อ อยู่นี่นะฮะ Warp Sphere แล้วตรงนี้ Nerve Center สร้างมาปุ๊บ แล้วก็ปิดการทำงานของ Warp Sphere ไปเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ Seeker เข้ามา harass รถเก็บแร่นะครับ อย่างชิลเลยนะฮะ ฝั่งสีเขียวนี้สร้างเป็น Watch Tower นะฮะ ป้อมปืนกลนะ ทำไมคุณไม่สร้างเป็นไอ้อะไรนะ Guardian Turret อะ หรือว่าราคามันแพงกว่ากันฮะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ไหนเขาดูสิ
Training. On hold. Cancelled.
Watch Tower ห้าร้อย Guardian Cannon อ๋อ Guardian Cannon พันสองโอเค
Insufficient funds.
อ่ะ แต่ว่าจังหวะนี้นะครับ ฝั่งสีแดงก็ไหลเข้ามาที่จุดเกิดนะฮะ ฝั่งสีเขียวเขาจะกันบ้านยังไงเอ่ย สร้าง Watch Tower ขึ้นมานะฮะ อ่า ดึงรถเก็บแร่หนีตายนะครับ อย่างสุดชีวิตนะครับ ตรงนี้ อ่า มีทหารออกมาแล้วนะ เป็นทหารยิงจรวดนะครับ Missile อาร์ Rocket Squad หรือว่า Missile Squad จำไม่ได้ อ๋อ Missile Squad นะฮะ โอเค แต่ว่าสุดท้ายแล้วรถเก็บแร่ก็ไปไม่รอดนะฮะ แตกตุ้มนะฮะ spawn แร่ออกมาในที่สุดนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงล่ะครับ รถเก็บแร่คันนี้ อ่ะ ดึงหนีนะฮะ โอเค รถถัง Predator มาแล้วนะครับ ในขณะที่ฝั่งสีแดงก็ โอเค ค่อยๆต่อฐานขึ้นมานะ จุดนี้นะ เก็บกองแร่ที่อยู่บริเวณกลางๆ map นะฮะ ส่วนรถเก็บแร่คันนี้ของฝั่งสีเขียวนี่จะรอดหรือเปล่า ก็อาจจะนะฮะ <laughs> อ่า มีการขายโรงเก็บแร่ทิ้งด้วยนะฮะ รถถัง Predator ต้องวิ่งตามนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีสีเขียวนะฮะ อื้อหือ หน่วยต่อต้านยานเกราะด้วยกันทั้งคู่นะ อ่า แต่ว่า Seeker เนี่ย ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถเหยียบทหารราบได้นะ อ่า มันจะแพ้ทางทหารแบบชัดๆ ชัดเจนเลยนะฮะ นี่ อย่างเช่นทหารยิงจรวดแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เอาเข้ามาเรียบร้อยครับ บึ้มไปนะฮะ จบนะครับ ฝั่งสีแดง อ่า กองทัพฮารัส แต่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่นะ แต่จะเรียกว่าสำเร็จสมบูรณ์แบบไหมก็น่าจะไม่นะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็ต่อฐานลงมาถึงณจุดนี้แล้วนะ อ่า ฝั่งสีแดงก็ส่ง Seeker อีกฝูงหนึ่งเข้ามานะครับ กระหน่ำยิงเข้าไปที่ Predator นะ แล้วยังไงครับ บึ้มนะครับ อือหือ หมายถึง Seeker นะฮะ บึ้ม เรียบร้อยนะ ฝั่งสีเขียวว่ายังไงครับ ไม่กลับไปซ่อมด้วยนะ บุกต่อเลย แล้วตรงนี้ โอ้โห Buzzard เข้ามาแล้ว ยังไงฮะ ต้องดึงทหารหนี แต่ว่า Buzzard นี่มันวิ่งเร็วกว่าทหารอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ อ่า และจังหวะนี้ ฝั่งสีเขียวเดินทางมาถึง Spike ของสีแดงแล้วนะครับ จะถล่มไหม ไม่ถล่มนะ แต่ว่าส่ง Engineer วิ่งเข้ามานะครับ จะมายึดนะฮะ จังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย ฝั่งสีแดงอ่ะยังมี Buzzard อยู่นะ ณ จุดนี้นะครับ ค่อยๆกระดืบเข้ามาเจอทหารยิงจรวดเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ ลักษณะนี้ โอ้โห สร้างไซโลขึ้นมา แล้วก็ขายทิ้งเพื่อที่จะเอาทหารปืนกล แต่ว่ายังไงอ่ะ ยิง Buzzard แตกไปสองฝูง แล้วก็ อื้อหือ ยากนะครับ จังหวะนี้อาจต้องใช้ Watchtower แก้ทางเอานะฮะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ในขณะที่ฝั่งสีแดงเนี่ย อุ้ย ต่อฐานมาอย่างชิวๆเลยนะ มีการสร้าง เอ่อ สนามบินขึ้นมาแล้วด้วยนะ Gravity Stabilizer นะ สร้าง Devastator Warship ออกมาแล้วนะครับ เอาไว้เคลียร์ เอ่อ สิ่งก่อสร้างกับทหารราบนะฮะ แล้วก็มี Heavy Unit อย่าง Annihilator มาด้วยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วมีการวาง Storm Column ไว้กันบ้านด้วยนะ Storm Column นี่ก็เป็น เป็นป้อมที่ดีนะฮะ อื้อหือ Predator คันนี้ก็เกือบพังนะ ซ่อมก่อนไหม ไม่ซ่อมนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆจังหวะนี้ผมว่าฝั่งสีเขียวคงต้องสร้างพิทบูออกมาแล้วนะ เอามาสอยนะฮะ ถ้าไม่สร้างพิทบูก็ต้อง ก็จะต้องเน้นไปที่ตัวทหารนะ ทหาร Missile Squad แต่ว่า Devastator มัน unit ต่อต้านทหารราบอยู่แล้วนะฮะ ใช้ เอ พี ซี ก็ได้นะ แต่ว่าจังหวะนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีเขียวอ่ะบึ้มไปแล้วนะฮะ เอ พี ซี Predator ก็ตามไปนะครับ จังหวะนี้ นำยิงเข้าไป Blaster Hive แตกนะฮะ โอ้โห แล้วก็โดนฟ้าผ่ากันอย่างหนักหน่วงนะ ฝั่งสีเขียว แต่ว่าสีเขียวนี้ได้เปรียบทางด้านจำนวนแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ซึ่งจริงๆ ความได้เปรียบทางด้านจำนวนนี้ควรจะเป็นของฝั่งสีแดงที่เป็น scrin มากกว่านะ ตรงนี้ โอ้โห กระหน่ำเข้าไปที่สนามบินแตกหนึ่งแตกสองแล้วนะฮะ เรียบร้อย อุ้ย แต่ว่ายานนี่ออกมาได้ทันนะ แล้วได้ ทุย แล้วยานสองลำนี้นี่อยู่ใน Ion Storm ด้วยนะฮะ มันจะได้รับ buff ในการโจมตีนะฮะ ต้องทำลาย Storm Column นะอ่ะแตกไปแล้วหนึ่งเสานะฮะเหลืออีกเสาหนึ่งนะจุดนี้นะครับฝั่งสีแดงว่าไงฮะ Tripod หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะฮะตรงนี้เอาวาง Storm Column ลงมาอีกเสาหนึ่งนะ เน้นเกมยื้อไว้ให้ได้นะซึ่งฝั่งสีเขียวนี่ก็ค่อยๆแตกนะครับไปทีละตัวทีละตัวทีละคันเลยนะตรงนี้ส่ง รถถัง Predator เข้ามาเรื่อยๆนะ จังหวะนี้แล้วไม่มีอะไรมาสอยแล้วอ๋อมีทหารยิงจรวดอยู่นะอ๋อมี เอ พี ซี มายิงด้วยนะ Devastator Warship รอดไหมไม่รอดนะฮะลำนี้ร่วงเรียบร้อยฮะ โอ้โห ตรงนี้โอเคเทคโนโลยี Assembler อ่ะยังมีอยู่นะเอาไว้เปิดเทคไปหาตัว Tripod นะ แต่ตรงนี้กองทัพฝั่งสีแดงเริ่มแตกแล้วนะฮะต้องเอา Tripod มาสู้แล้วนะครับฝั่งสีเขียวสู้ไม่ไหวนะฮะถอยทัพนะครับจังหวะนี้ อ่า ฟิวฟิว <laughs> ชอบเสียงยิงของไอ้ตัว Warship นะ Devastator Warship มาเสียงมันเพราะดี <laughs> แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงมาบุกนะครับ เล่นเกมรุกแล้วนะจังหวะนี้ผมว่าสีแดงมีโอกาสชนะสูงอยู่นะดูจากจำนวน unit ของฝั่งสีเขียวแล้วนะฮะ สีเขียวเหมือนจะสู้ไม่ไหวนะ สีเขียวจำนวนจำนวนเยอะกว่าแต่ว่ากำลังกำลังยิง Firepower เนี่ย เยอะกว่านะฝั่งสีแดงนะ อืม เอ๊ะเอาใหม่สิเออฝั่งสีแดงทำ damage โดยรวมได้เยอะกว่านะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆถอยนะฮะ อ่าสร้างสนามบินขึ้นมาใหม่แล้วนะครับฝั่งสีแดงแต่ว่าตอนนี้สีแดงตังหมดนะฮะ โอ้โหไม่ไหลเลยนะครับตรงนี้ตังหมดแร่หมดแล้วคุณไม่มาเก็บแร่ฟ้าตรงนี้ล่ะ <laughs> เรียบร้อยครับฝั่งสีเขียวแตกยกฝูงนะ ต้องถอยแล้วนะไม่ไหวนะไม่ไหวจริงๆนะครับ อย่างวันนี้ ยังไงฮะแล้วฝั่งสีเขียวสีเขียวน่าจะเล่นเอ่อ สนามบินด้วยนะ อ่า เล่นออก้าไฟฮอกอะไรเงี้ย เอาไว้ยิงถล่มพวกตัว Tripod ก็ได้นะดีงามมากเลยนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับโรงรถไปอีกแล้วหนึ่งโรงนะฮะโรงนี้ก็น่าจะตามไปครับ Lightning Spike อื้อหือ summon ลงมาโดนกระหน่ำยิงเข้าไปสิฮะ คุณ summon อยู่ดงกลางดงศัตรูอย่างงี้ก็โดน snipe เข้าไปง่ายสิฮะเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับฝั่งสีแดงอาจใช้ Phase Shield นะฮะทำให้ unit อ่าไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่านะ ไม่ได้รับความเสียหายอะไรอย่างงี้นะครับเป็น skill ที่เอาไว้รักษาชีวิต unit ที่สำคัญสำคัญนะฮะ นี่ ตรงนี้ มาแล้วนะครับฝั่งสีแดงโอ้โหนานๆทีจะได้เห็น การใช้ unit อากาศยานของฝั่ง scrin แบบดุดันงี้นะนานๆทีจริงๆนะ เออ ตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีเขียวเอารถเก็บแร่โถมใส่เลยครับ all in แล้วนะฝั่งสีเขียวบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะจังหวะนี้อ่าผลิตทหารออกมาเรื่อยๆนะเป็น missile squad ล้วนๆเลยนะฮะ อ่ารถเก็บแร่มีปืนกลแต่ว่ายิงอากาศยานไม่ได้นะตรงนี้ฝั่งสีแดง research อ่า ม่านพลังแล้วนะฮะ โอ้โหมีโล่คุ้มกัน เรียบร้อยสิครับลักษณะนี้เจาะยากเลยนะฮะ แล้วรถเก็บแร่มัน เฮ้ย ยังไงก็สู้ไม่ไหวนะ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ไปแล้วนะครับผม โอ้โห คุณเซปเทมเบอร์นะฮะ ยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับ เขาบุกมาแบบใช้ unit tier สามซะขนาดนี้นะฮะ โอ้โห แล้วคุณดูจำนวน unit ฝั่งสีเขียวในช่วงกลางเกมนี่เยอะนะฮะ แล้วก็ลดฮวบนะ สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ทรัพยากรว่าไงครับ เอาฝั่งสีเขียวยังเยอะอยู่นะช่วงท้ายเกม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็พ่ายแพ้นะครับผม ซึ่ง อื้อหือ โอ้โห เสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ขออภัยนะถ้าเสียงเข้าไมค์นะครับ อย่างดังเลยนะ อ่ะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Apollo ดับเบิลยู ซี จี ศูนย์ เจ็ด ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ